มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ผู้ว่าแบงค์ชาตินะคะก็ได้เผยภาวะภัยแล้งเพิ่นบอกว่าเป็นความเสี่ยงที่สิส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยค่ะเชื่อว่าการท่องเที่ยวและการกระตุ้นการบริโภคสิสามารถกระตุ้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงปีหลังได้เป็นอย่างดีค่ะ ดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยถึงทิศทางเศรษฐกิจการเงินไทยในเวทีเสวนา ขออภัยค่ะในเวทีสนทนาทิศทางเศรษฐกิจการเงินไทยซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะว่าภาคเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจสิบ่สดใสหลายคักดอกค่ะ
ค่ะ
จากตัวเลข 2.2 ในไตรมาสแรกแล้วก็ 1.8% ในไตรมาสที่2เนี่ยก็เชื่อว่าการท่องเที่ยวและก็การบริโภคภายในประเทศเนี่ยสิซอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังได้อย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของเศรษฐกิจภาคอีสานนะคะก็สิมีความ ต่างเนื่องจากภาคเกษตรเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจดังนั้นค่ะผลกระทบจากเอลนีโญและก็ภัยแล้งที่สิเกิดขึ้นก็อาจที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีสานแต่ว่าจังใดก็ตามค่ะทางแบงก์ชาติเนี่ยเพิ่นก็ต้องติดตามและก็ซอยเหลืออย่างต่อเนื่องคือหนี้ครัวเรือนกับหนี้ของภาคธุรกิจที่ขณะนี้ค่ะมีหลายมาตรการที่จะทยอยออกมาเพื่อที่สิแก้ปัญหาให้ตรงจุดด้วยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาทค่ะ
ชำระหนี้นะของคนเนี่ย ในภาพรวมเศรษฐกิจผมว่าไอ้แนวโน้มภาพรวมของการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ได้เล่าไปบนเวทีเมื่อกี้ก็ยังไงก็เห็นนะฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยยังไงก็จะฟื้นจากไอ้เรื่องของ ท่องเที่ยวที่มันกลับมานะครับและเรื่องของการบริโภคเอกชนนะฮะที่อย่างที่เรียนเนี่ยโตมาอย่างค่อนข้าง ดีเลยและต่อเนื่องนะฮะ อย่างที่เราเห็นนะถึงแม้ไอ้ตัวเลขไอ้ Q2 ออกมาแล้วมันดูแบบ ทุกคนก็ผิดหวังกันนะทำไมมันโตแค่ 1.8% แต่ถ้าไปดูไส้ในของมันเนี่ยนะฮะ เรื่องของไอ้ การเติบโตของการบริโภคเอกชนเนี่ยแบบโตได้อย่างดีเลยนะฮะไอ้ Q2A เนี่ยเราโต 7.8% ถ้าบวกกับไอ้ Q1 แล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยครึ่งแรกของเศรษฐกิจเราเนี่ยไอ้การเติบโตของการบริโภคเอกชนเนี่ยสูง
สำหรับเวทีสนทนาทิศทางเศรษฐกิจการเงินไทยนะคะ โดยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการสัมมนาวิชาการขับเคลื่อนภาคเกษตรอีสานนะคะให้เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดขึ้นอยู่ที่โรงแรมอวานีขอนแก่นค่ะ โดยมีกิจกรรมที่สำคัญก็ได้แก่การนำเสนอชวนคุยทิศทางเศรษฐกิจชวนคิดปรับโครงสร้างภาคเกษตรอีสาน โดยดร.ทรงธรรมปินโตนะคะผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ การเสวนาเรื่องขับเคลื่อนภาคเกษตรอีสานให้เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนนี่นะคะโดยมีผู้ร่วมสัมมนาผู้ร่วมเสวนานี่ก็ประกอบไปด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ภูมิสิทธิ์มหาสุวีรชัยนะคะอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะคุณมานพแก้วโกย จากบริษัท Nature Food Product and Marketing นะคะดร.สมรัตน์จันทรัตน์ค่ะจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะคะแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะดำเนินรายการโดยดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชนะคะประธานขออภัยค่ะประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะคะ